สวัสดีนะ เอฟ ซี ทุกท่านเราก็เพิ่งมาจาก เรามาจากสำนักสงฆ์ปุ๊บเราก็จะเดิน ไปค่ายทหารต่อนะ เอฟ ซี นะครับผมก็ ถ่ายคลิปกองเอาไว้อ้อเนาะอยู่นะ เอฟ ซี อันนี้ทางเดินไปค่ายทหารนะ เอฟ ซี เป็นยังเขาขึ้นมาเฮ็ดค่ายทหารอยู่กลางเขากลางป่าแบบนี้ เหมือนเราจะได้ยินเสียงนก ฮะ เฮ้ยยังวะ เอ้าทำไมมีก๊อกน้ำนี่ อีหยังนี่มันคืออีหยังนี่
อันนี้คือหลุมระเบิดใช่ไหมครับ
ฮะ ฮะอุ้ยมะกอก อุ้ยมะกอก เอฟ ซี โอ้โหเอาไปตำกับส้มตำไหนต้นมันนี่ มะกอก เอฟ ซี
เจอผลไม้ป่านะไอ้ที่
ต้นมะกอก
สวัสดีครับ ตอนนี้
โอ้โหเดี๋ยวผมจะกินโชว์นะ
ก็กำลังเดินทางไปยัง
เอฟซี เดี๋ยวนะเราจะกินมะกอกโชว์
ค่ายทหารเก่านะครับผม ก็เจอมะกอกครับ หอมมากเลย
มะกอก
หวานเลยนะน้อง
หวานเหรอ มะกอกป่านะ เอฟซี
อืม อืม
หืมอย่าคายออกมาสิ
ไปกินน้ำแบบว่า มันจะอร่อยนะฮะ
อร่อยเลย
เอฟ ซี มานี่
มะกอกนะเอฟ
น้ำลายแตกเลยครับผม
ซี
อืม
มะกอกป่า
มาก็ใส่ส้มตำนี่แหละ
มะกอกใส่ส้มตำนี่แหละแต่มันอยู่ในป่า เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรนี่
เกลือ
ตัดแล้วมันจะมีน้ำไหมเนี่ย
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่มีน้ำกินเราก็ตัดเครือเอานะ เอฟ ซี
อ่า
แต่เราเรามีอยู่เราไม่ตัด
สุดยอดสุดยอด อ่ะเดินทางกันต่อ
โอ้ดูวิวนะท่านผู้ชม โอ้โหวิวหลักล้าน
อืม นี่นะฮะ
โอ้โห
ธรรมชาติอันสวยงาม
ป๊าด
นี่ยัง
ต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลย
อืม
อุดมสมบูรณ์มากเลย เอฟ ซี
ใช่อุดมสมบูรณ์นะฮะพี่น้อง
ต้นไม้ดู โอ้โห
อืม
ดูไม่รู้ต้นอะไรใหญ่ใหญ่
อืม ไม่รู้ต้นอะไรอ่ะ มันต้นไม้
ป๊าด
โอ้ยถึงกับฟาดเลยบอก
เหมือน เหมือนเราอ่ะ เหมือนเหมือนเราตอนที่เราไปคำชะโนดอะนะ มันมีต้นไม้ใหญ่ๆแบบ
อืม
ใช่แบบนั้นเลยนะ เอฟ ซี ดู เหมือน เหมือนมันเป็นหมอกๆเนาะ เหมือนมันมีหมอกมีอะไรนะ เอฟ ซี อันนี้คนเดินจนเป็นทางเลยเนาะ
ใช่คนเดินเป็นทางเลย
อันนี้คือทางเดินที่เราไปค่ายทหารนะ เอฟ ซี
เราจะ
ก็
อยู่ค่ายทหารกัน
เราก็จะเดินอีกประมาณสักสี่ห้าโลนะ เอฟ ซี
ไม่ถึง
ไปค่ายทหารเนาะ
อืม
เฮ้ยแถวนี้มันเหมือนจะสูงชันแล้วนะเนี่ย
เออเราก็ไม่ต้องขึ้นไป
เหมือนชัน
เราก็เดินลัดเลาะไป
อืมแสดงว่าตรงนี้เราเหมือนจะ ถ้าเดินไปนี่มันยิ่งสูงเหรอ ขึ้นไปนี่
สูง
ยิ่งสูงยังไม่ถึงหลังเขาบ่ตรงนี้นะ
ใช่
อันนี้คือเราเดินริมๆเนาะ
ใช่เราก็เดินข้างๆกันนะครับผม
นี่ใน เอฟ ซี
นะครับผม
โอ้โห
ก็เดินทางกันต่อครับ นี่ด้านหน้า
ด้านหน้าก็จะเจอแล้วเหรอ
อืม
เหมือนจะเจอแล้วนะ เอฟ ซี
เจออะไร
เหมือนจะเจอค่ายทหารแล้ว
อืม ใช่ เป็นเสียงดังเนาะในการเดินนะฮะพี่น้อง
เสียงแบบเป็นเสียงดังมากเลยครับผม
โคกขากโคกขาก
ก็จะถึง
ไอ้ไหน ไอ้ใจกลัวนะฮะไม่อยากเดินทีหลังเลย
ฮะ ใช่ผมแซงช่างพงไปแล้ว
อืม
เดินแบบนี้ก็พอเดินน้อย
มันจะกลัวนะฮะ
ถ้าเดินลงเขานี่หัวตายข่อย โอ้โหแถวนี้ทำไมมัน
ยังไง
ดูโล่งๆเนาะ
ใช่
มันดูเหมือนแบบว่าป่าไม่ทึบนะนะ
ใช่
วันนี้เราผจญภัยทั้งวันนะ เอฟ ซี ตื่นเต้นน้องเค้ก
น้ำหวานเลยนะ เอฟ ซี แบบนี้
โอ้หินใหญ่
เจอ
หินใหญ่ตรงนี้น้ำมันไม่ไหลออกมาเนาะ
อืม
น่าจะมีน้ำไหลนะ
ใช่
ตรงนี้นะ เอฟ ซี น้ำไม่ไหลนะ
การเดินทาง
โอ้หินใหญ่เลย
ไปเรื่อยๆครับ พาพี่น้องทางบ้านนะ ชม บรรยากาศ อันสวยงาม
โอ้โหเฮ้ย นี่มันคืออะไรนี่ ทำไมมีลวดหนาม
ลวดน้ำ จึงไม่ให้วัวลงไปเนี่ยเวลาเขา
เราก็เจอข้อวัวอีกแล้วนะครับผม
ปล่อยลงเขา
เอ้า
มันอ้อม
เฮ้ย เอฟ ซี เรามาเจอลวดหนาม อันนี้คือคอกวัวใช่ไหม
ใช่ ให้วัวลงไปกินข้าว
โอ้โห
เวลาชาวบ้านเราขึ้นมาปล่อยนะ
โอ้โหนี่คือคอกวัว อือหือ ไม่น่าเชื่อใน เอฟ ซี เราขึ้นอยู่บนหลังเขา เราจะเห็นคอก คอกวัวที่เขาทำเอาไว้แบบนี้เนาะ
อืม
คือเขากันเขาจะเอาวัวมาปล่อยไว้บนเขา
ใช่
แล้วเขากันไม่ให้วัวลงไปหาชาวบ้าน หาลงไปกินข้าวหาอะไรใช่ไหม
ใช่
แล้ววัวเขาไม่หายบอกอย่างงี้เขาล้อมไว้ทั้งเขาเลยเหรอ
ใช่ ไม่หาย
อ๋อนี่คือเขาจะล้อมไว้ทั้งเขาใน เอฟ ซี
อืม
ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ นี่ เขาทำเป็นลวดหนามนี่สังเกตดู
อืมอืม
นี่เห็นไหมนี่
นี่
เขาทำเป็นลวดหนามกันไว้ทั้งภูเขาเลยใช่ไหม
ใช่
ฟัง
ใช่เหมือนกัน
แล้วเขาขยันทำขนาดนั้นเลยเหรอคนทำนะ
เออขยันดิ
ป๊าด
ไป
เขาเฮ็ดแก๊กมือเลยจะชีรอบเขานี่บัดนี้
โอ้ยหลายมือเนาะ
เพื่อนเป็นเป็นปีคุณบอก
โอ้ย
โอ้ย จะมาขยันขึ้นเขาขึ้นล่องขึ้นล่องเอาลวดหนามนี่ขึ้นมาเนาะ ตาย
นี่ด้านหน้านะฮะก็ เป็นค่ายทหารนะ เอฟ ซี เดี๋ยวพาไปชมเนาะ
โอ้โหหินใหญ่นะ เอฟ ซี ก็เป็นอะไรที่แปลกนะ เอฟ ซี เรามาเจอคอกวัวทั้งภูเขาเป็นคอกวัว นะทั้งเขาคือคอกวัว
หยุดช้าแล้ว
นะ อ่ะก็ฝากไว้เท่านี้ก่อน เอฟ ซี ข้างหน้ามีอะไรไม่รู้นะ